สวัสดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่สยามชัย Official นะครับ อยู่กับอาร์มอชิตะเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับ ใครที่กำลังหาตู้เย็นไซส์มินิแต่ว่าฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ วันนี้อาร์มมีมาแนะนำนะครับ จากแบรนด์ของ Haier นั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับรุ่นตามนี้เลยนะครับ ไซส์นี้นะครับอยู่ที่ 9.2 คิวนั่นเองนะครับผม ด้านในจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่ดีไซน์ของมันเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นดีไซน์แบบว่า Black Edition นะครับ สีดำเหมาะกับคนที่แบบชอบความเท่สุขุมนะครับผม ตัวนี้ครับ เริ่มต้นมาด้วยที่เป็น Gen 3 นะครับ จากทาง Haier Gen 3 ก็คือมาตรฐานตู้เย็นแห่งอนาคตนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น line up ที่เขาทำออกมาใหม่นั่นเอง ต่อมาครับ เรามี Temp Control นะครับ ที่คุณสามารถที่จะเลือกว่าอยากจะให้ช่องนี้ช่องนี้อุณหภูมิขนาดไหนนะครับผม นี่ด้านในเลยครับ ด้านในนะครับเขาแบ่งออกเป็น 3 ช่องนะครับทำให้สะดวกสบายนะครับต่อการใช้งานนะครับผมด้าน 1 2 แล้วก็ 3 นะครับผมตรงนี้ครับ Magic Room ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นตัวชูโรงของเขาเลย เพราะว่าถ้าคุณอยากทำพวกแบบว่าน้ำอัดลมที่เป็นวุ้นนะครับผมตัวนี้คุณสามารถปรับ temp ด้านหน้า แล้วก็ทำให้มันเป็นวุ้นได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะฮะด้านล่างครับเรียกว่า bottom mount นะครับอันนี้ก็สะดวกสบายเช่นกันนะครับเป็น freezer นะครับปกติเราจะเห็นอยู่ด้านบนใช่ไหมแต่ว่า Haier Gen 3 เนี่ยเขาปรับลงมาอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับสำหรับใครครับที่สนใจตู้เย็นจากทาง Haier นะครับไซส์มินิแต่ว่าฟังก์ชันครบขนาดนี้นะครับติดต่อได้เลยนะครับที่สยามชัยใกล้บ้านคุณหรือว่าสยามชัย Official นะครับ
สยามชัย Official โทร 062 603 3869
โอเคครับวันนี้อาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ